สวัสดีครับอยู่กับผมช่างคมพาวเวอร์ซิ่งเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ช่างคมจะพาทุกท่านมาทำสีตู้ลำโพงนะครับ ก็เป็นทำการทำสีดำระเบิดก่อนครับแล้วก็มาทำสีอะคริลิกนะครับ ก็เป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับตู้ลำโพงที่ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับผมจะทรงไหนก็ช่างทำได้หมดนะครับ เราจะทำเป็นสีอะคริลิกนะครับเพื่อให้มันคงทนคงทานแล้วก็สีสวยงามนะครับผม ก็เบื้องต้นก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์ก็จะมีตู้เปล่าแบบนี้นะครับเนาะตู้เปล่าที่เราจะทำก็เตรียมไว้นะครับ ลบคีบลบมุมลบอะไรให้เรียบร้อยนะครับเจาะเจอให้เรียบร้อยเพื่อจะจะทำการทำสีนะครับ ในส่วนของสีนะครับของช่างคมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ สีขวดสำเร็จรูปนะครับที่มีขายออนไลน์ทั่วไปจะเป็นตัวนี้เนาะ สีดำสำหรับพ่นและทานะครับสีทำตู้ลำโพง สำหรับพ่นและทาและกันสนิมนะครับอันนี้เขาผสมมาแล้วแล้วก็มาทำ ทำละลายเป็นตัวทำละลายเป็นทินเนอร์นะครับใช้ทินเนอร์ตัวทำละลายก็ ผสมเรียบร้อยแล้วครับผสมเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็ผสมให้ไม่หนืดมากไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เหลวมากจนเกินไปนะครับถ้าใส่ทินเนอร์เยอะเนื้อสีมันจะบางนะครับเวลาทาไป มันจะได้ทาหลายรอบนะครับก็เอาให้พอดีนะครับเอาให้พอดีแล้วกันเนาะเพราะว่าความเข้มข้นของสีแต่ละเจ้าที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะทำสีอะคริลิกเนี่ยมันต้องทำสี ดำของตู้ลำโพงชุดนั้นให้หมดก่อนนะครับเราค่อยมาทำมันจะทำวิธียังไงบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆและไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปทาสี ตู้ลำโพงเปล่าปกติก่อนนะครับทาเป็นปกติเลยเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการทาสี เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับผมนี่เนาะสวยๆงามๆเลยสไตล์การทานะครับใช้ลูกกลิ้งแบบไม่หยาบนะครับ ก็ปล่อยมันแห้งแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งมาแล้วก็ทำสีต่อ ให้มันแห้ง พอแห้งสนิทปุ๊บเราค่อยเอาไป ทำสีอะคริลิกแบบนี้นะครับนี่ ขาวสวยแบบนี้เลย เงาวับนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาลุยงานกันต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำสีดำระเบิดโดยการทาเรียบร้อยก็จะได้งานออกมาในลักษณะนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเคอันนี้ถ้าใครจะแบบจบแค่นี้ก็ได้นะผมว่าก็สวยแล้วแหละแต่ว่าผมอยากทำให้มันเป็นสีขาวทั้งเซต ผมก็จะใช้อะไรผมก็ใช้สเปรย์นี่สเปรย์ อ่าอะคริลิก สีสเปรย์พ่นรถยนต์หรือสีสเปรย์ทั่วๆไปนะครับ ใช้สีตามที่เราต้องการได้เลยเนาะ สีดำสีขาวอะไรพวกนี้แหละ นี่นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะพ่นได้เลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะพ่นได้เลย โดยการพ่นเข้าไปที่ตัวลำโพงได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะแต่วิธีการพ่นให้เนียนก็คือ ค่อยๆพ่นให้มันบางๆประมาณสองรอบนะครับแล้วก็สวยเองเอาสีอะไรก็ใส่ไปเลยเนาะก่อนจะทำสีอื่นๆผมแนะนำให้รองพื้นด้วยสีขาวทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อจะให้มัน กินสีอีกสีหนึ่งดีๆนะครับอาจจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ผมจะทำโทนขาวทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลย ก็เราก็ทำการพ่นได้ปกติเลยนะครับพ่นแบบนี้ไปเลย โดยการทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็พ่นได้เลย ก็รอบแรกเราก็พ่นบางๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวสีมันจะเยิ้มนะครับ ก็พ่นรอบแรกก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ อาจจะมีด่างๆอยู่บ้างแล้วค่อยมาเก็บงานนะครับผม ถ้าพ่นทีเดียวให้มันเงาวับเลยมันคงทำไม่ได้ เพราะว่าสีมันจะเยิ้มนะครับ เดี๋ยวให้ให้สีมันแห้งก่อนแล้วค่อยมาพ่นนะครับผม เดี๋ยวค่อยพ่นต่อนะ เดี๋ยวเราก็พ่นตัวอื่นๆตามกันไปเลย โอเคก็ประมาณนี้เพื่อนๆ อันนี้คือรอบแรกอยู่นะ ก็คือปกติแล้วอ่ะถ้าเราไม่ทำสี ดำระเบิดก่อนอ่ะมันจะพ่นไม่ติดมันจะพ่นแล้วซึมเข้าไปเลยถ้าเป็นอ่าไม้แบบนั้นเนาะ มันจะพ่นไม่ติดเลยเราต้องทำสีหรือว่าหาอะไรเคลือบให้มันก่อนครับอันนี้คือง่ายสุดแล้วในการทำคือทำสีระเบิดให้มันก่อนหนึ่งรอบนะครับผมแล้วค่อยมาลงสีอะคริลิกตามหลังเนาะ ส่วนไอ้ขอบปกติเนี่ยขอบที่ตัดไม้ในปกติมันจะดูดสีมากเลยแต่พอมันโดนสีดำระเบิดที่ซึมเข้าไปก่อนแล้วเรามาพ่นสีทับอ่ะมันก็จะเนียนแล้วก็พ่นง่ายมากนะครับผม ก็พ่นให้จบ สองรอบเดี๋ยวค่อยมาดูผลลัพธ์กันอีกทีนะครับจะสวยแค่ไหนครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับการทำสีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นสีที่เราทำแบบอยากได้สีไหนก็พ่นสีนั้นไปเลยนะครับผมก็จะได้ลักษณะนี้ เงาเงาวิบวิบเนียนๆนะครับอืม ให้ดูใกล้ๆนี่แบบนี้นะครับ โดนน้ำได้นะครับเช็ดล้างง่ายมากนะครับ แบบนี้เลยสวยๆ ถ้าอยากได้สีอะไรก็พ่นทับไปเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อันนี้ตู้ซับนะครับด้านข้างผมพ่นไม่ดีอาจจะมีรอยสีเยิ้มนิดหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะ นี่ ครับโอเคนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปประกอบ เข้าดอกแล้วมาฟังเสียงกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสำหรับชุดนี้นะครับชุดนี้ ซับเบส หกจุดห้า นิ้วสองดอกแล้วก็ ตู้คอลัมน์ ข้างละสี่ดอกนะครับกลางแหลมข้างละสี่ดอกแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันอีกทีนะครับขอบคุณมากครับผม